นั่งนะเอาผ้าที่คลุมโปงออกชี้หน้าเลยไงภาวนาไง ก็เล่าให้ท่านฟังนะผมภาวนานะผมไม่ยึด สิ่งที่ถูกรู้ไม่ยึดผู้รู้ ท่านตวาดออก เฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกนิพพานที่เข้าออกนะไม่ใช่นิพพานนะ มันคือ มิจฉาวิมุตตินะมีเข้ามีออกนิพพานไม่มีเข้าไม่มีออกไม่มีการไปไม่มีการมานะไม่มีการเกิดไม่มีการดับ นะ งั้นเราทีแรกเราก็ ค่อยภาวนาไปตามขั้นตอนนะ วันที่เราวางกายได้นั่นคือ วันทีแรกเราวางความเห็นผิดนะว่ากายนี้ใจนี้คือตัวเรา ตัวนี้คือพระโสดา ต่อมาเราก็เห็นนะไอ้กายที่ไม่ใช่ตัวเรามันเป็นตัวอะไรเป็นตัวทุกข์ พอเห็นกายเป็นตัวทุกข์ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะบังคับไม่ได้ จิตวางกายนะอันนั้นได้พระอนาคามี แล้วขั้นสุดท้ายนะจิตจะปล่อยวางจิต ถ้าจิตปล่อยวางจิตแล้วจะไม่มานั่งถามนะพระอรหันต์นิพพานแล้วไปเกิดที่ไหนไปอยู่ตรงไหนอันนั้นสำหรับคนที่ยังยึดจิตอยู่ถึงยังจะหาที่ให้จิตอยู่ งั้นนิพพานจริงๆไม่มีการไปไม่มีการมานะไม่มีเข้าไม่มีออกอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะมันคือสภาวะที่สิ้นตัณหา ถ้าอยากลิ้มรสนิพพานเล็กๆนิพพานตัวอย่างคล้ายๆสินค้าตัวอย่าง สังเกตใจเรา เวลาใจเราดิ้นรนปรุงแต่งขึ้นมามันสุขหรือมันทุกข์ มันอยากฟังเทศน์นะใจมันดิ้นดิ้นนะสุขหรือทุกข์ดู นะ ถ้าเห็นความปรุงแต่งนะจิตเนี้ยสร้างภพตลอดเวลาเลยภพก็คือตัวความปรุงแต่ง ถ้าเราเห็นว่าจิตสร้างภพทีไรนะ จิตก็ทุกข์ทุกที มีภพทีไรนะก็มีทุกข์เกิดขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นภพจะดีจะวิเศษแค่ไหนพระเจ้าบอกเหมือนก้อนขี้อ่ะ ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ไม่น่ารับประทานนะนี่ท่านบอกขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นภพของพรหมของเทพอะไรนะก็คือภพ นะ งั้นพวกเราค่อยๆภาวนานะ ฝึกไป เรียนรู้ความจริงของกายของใจแต่ก่อนจะเรียนรู้ได้ ฝึกให้จิตมันประภัสสรตื่นขึ้นมาก่อน แล้วตรงที่เราเดินปัญญานั่นแหละจิตจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ ถ้าจิตเข้าถึงความบริสุทธิ์นะก็คือจิตรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจไม่หลงแล้วไม่โง่แล้ว นะ จิตก็บริสุทธิ์หลุดพ้น จิตมันเป็นเอง ไม่มีใครสั่งจิตให้บริสุทธิ์หลุดพ้นได้นะจิตเป็นเอง เมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์ ศีลสมาธิปัญญาจะสมบูรณ์ได้มีสติรักษาจิตเอาไว้เถอะแล้วดีเอง นะ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ก็แล้วกันนะ สี่สิบห้านาที ยากไปไหม หลวงพ่อว่าจะเทศง่ายๆนะเทศแล้ว มันก็ยากขึ้นทุกที ใครรู้สึกว่ายากยกมือให้หลวงพ่อดูหน่อย ใครที่ว่าง่ายเดี๋ยวหลวงพ่อจะชี้ถาม <laughs> คราวนี้ยกทั้งห้องเลย <laughs> เอาต่อไปส่งกันบ้าน แต่ที่เทศให้ฟังเนี่ยนะ ไม่ใช่พวกเราจะเข้าใจในวันนี้ทั้งหมดทุกคนนะ ธรรมะบางอย่างที่หลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์บางอย่างนะ กว่าหลวงพ่อจะเข้าใจนะใช้เวลายี่สิบสองปีนะ การบ้านบางข้อ นะ เพราะงั้นสิ่งที่บอกให้พวกเราฟังเนี่ยนะ บางคนจะได้ใช้เร็วๆนี้บางคนก็ใช้ อีกหน่อยนานหน่อยนะบางคนก็อาจจะใช้ชาติต่อๆไปอะไรเงี้ย แต่ได้ใช้แน่ ถ้าเรา ไม่ทิ้งการปฏิบัติที่ถูกต้องซะนะถ้าเรายังเจริญสติปัฏฐานอยู่ วันหนึ่งจะได้ใช้ธรรมะที่หลวงพ่อบอกแน่นอน เพราะตราบใดที่ยังมีการเจริญสติปัฏฐานนะ การบรรลุพระอรหันต์ยังมีความเป็นไปได้ นะ ส่งกันบ้าน
เบอร์หนึ่ง ปัจจุบันมีตัวผู้รู้เกิดขึ้นในสมาธิ มีแสงสว่าง ออกจากสมาธิมีแสงสว่างทรงอยู่ ระหว่างวันเห็นขันธ์ทำงานเอง เห็นเจตสิกเกิดดับ บังคับไม่ได้ เห็นทันบ้าง ไม่ทันบ้าง และเห็นอายตนะแยกออก
อืม
เวลามองจิตอยู่ที่ฐานกาย ตาเห็นรูปอยู่ส่วนหนึ่ง จิตไม่รวมกับรูป
อืม
ไม่ทราบขึ้นวิปัสสนาหรือยัง และควรพัฒนาส่วนไหนเพิ่มเติมคะ
ทำได้